สวัสดีครับผมพบกับ Ironjames Channel อีกครับ วันนี้ช่างเจมพามา เปลี่ยนประตูครับอ่าหลังนี้ลูกค้า ประตูเก่านะครับผมกับรั้วเก่าให้ช่างเจมทำให้ใหม่นะครับผม อ่ามาดูว่า ประตูเก่าของลูกค้าอ่าลองเช็คล้อดูเป็นไงบ้างนะครับอ่าลองเขย่าดูเอ่อ อ่าลูกปืนไปแล้วนะครับผมอันนี้คือลูกปืนล้อไม่เหลือนะครับแตกหมดแล้วอายุการใช้งานน่าจะใช้มานานนะครับอืม ตรงนี้ก็ รั้วพวกนี้ก็รื้อออกนะครับผมเดี๋ยวใส่ตัวใหม่ให้ ตัวใหม่นี่ทั้งทั้งชุดเลยนะครับทั้งรั้วกำแพงและอ่าประตูรั้วใหม่อ่าประตูรั้วใหม่ตอนนี้ อ่าทางทีมช่างตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเหลือเก็บรายละเอียดเยอะอยู่ เพราะ งานรื้อของเก่านี่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะนะครับผมปัญหาเยอะมาก ตรงนี้เราใส่ชุดล้อใหม่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับผมนี่ยิงไม้ เอ่อเป็นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับของคอนวูดหนาอยู่สิบ สิบ สิบเอ็ดนะครับหรือสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยจำไม่ได้นะครับผม อ่านี่คือด้านในของประตูนะครับ
อะยัง
หลังนี้ก็ โมครับทั้งเสาประคองขยับขึ้นหมดทั้งซ้ายขวาอ่าตัวประคองด้านหน้าประกบด้านหน้าก็เดี๋ยว แล้วมีประตูด้านข้างนะครับประตูด้านข้างก็ลูกค้าให้ใส่ไม้นะครับเราใส่ไม้ให้มันเหมือนกันนี่ก็ทำให้ทางนี้ช่างก็รื้อหมดละ ช่างรื้อ ตัดเหล็กโมเหล็กนะครับขยับเหล็กออกมาด้านนอกให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไม้ยิงให้เสมอกันหน้าเหล็กนะครับผมงานค่อนข้างจะ ดีเทลค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยก็ช่างก็เก็บสีครับเราต้องพ่นเราพ่นสีเอานะครับผมเนี่ย เราพ่นสีเอาเนี่ยครับ อ่าตอนนี้ก็พ่นสีพ่นไปเรื่อยๆนะครับผม ช่างก็เก็บงานเนี่ยครับใช้กาพ่นนะครับผมปั๊มลมกาพ่นเนียนกว่านะครับเนียนกว่าที่เราจะใช้แปรงนะครับทางทีมงานของช่างเจมจะใช้ปั๊มลมทั้งหมดนะครับ อ่านี่ก็เก็บสีไม้นะครับลูกค้าซื้อสีมาให้เองครับตัวนี้ก็ สีไม่ถูกใจลูกค้านะครับให้มันเหมือนเลือกสีไม้ระแนงด้านบนก็ก็ออกมาก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะทางนี้สีสีเดิมลูกช่างเจมก็ทำให้ มาจากทางร้านนะครับอ่านี่ก็ยิงไม้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ายิงไม้เรียบร้อยไม้ที่เตรียมมา อ่าก็ตอนนี้ก็โป๊ะครับ ก็ใช้เคมีโป๊โป๊หัวโป๊หัวน็อตนะครับในการยิงว่าเราใช้ไม้
ไหนนะนี่มาก่อน
อ่าครับ อ่าตอนนี้ก็รางด้วยนะครับผมก็ได้สกัดรางด้วยสกัดปูนออกเยอะเลยนะครับผมเนี่ยก็ชุดรางตรงเนี้ย
สายไฟเด้อสายไฟเด้อ
นี่ครับเลื่อน เนี่ยครับขี้ปูนโอ้สกัดออกหมดเลยครับมัน มันไปกินอยู่กับล้อนะครับผมตอนนี้เคลียร์ให้หมดแล้วครับผมลื่นเปิดลื่นเปิดเลยครับเนี่ย อ่าอ่านี่ครับก็ช่างก็ขัดนะครับ นี่ช่างก็ขัดขัดหมดแล้วครับเนี่ย อ่านี่ก็ขัดขัดขัด เราใช้เครื่องขัดนะครับขัดขัดที่เราโป๊ครับให้เนียนที่สุดนะครับผม ว่าพวกนี้เวลาเราทำไม้พวกนี้เราใช้น็อตยิงเชื้อรายิงก็ต้องต้องโป๊ให้ดีที่สุดนะครับผมก็ไม่ให้มันเห็นรอยครับ มันจะงานจะออกมาเนียบแล้วก็สวยนะครับผม ถ้าเห็นหัวน็อตมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างเอาการอยู่นะครับเนี่ยก็ทาสีซ้ำ อันนี้ก็สีด้านซ้ายยังไม่ค่อยแห้งนะครับผมก็เลยมีรอยด่างๆหน่อยก็นี่ก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเก็บสี เหล็กสีไม้ก็เนี่ยครับทาสีเรียบร้อยว่างานออกมาสวยนะครับสวยงามมากเลยสวยงามกว่าของเก่าเยอะเลยครับเนี่ยครับ นี่เจมถ่ายให้ดูนะครับผมนี่ตอนเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> อ่านี่ครับประตูประตูความสูงช่างเจมดึงให้สูงกว่าเก่าอีกประมาณสักสิบ สิบห้าเซนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ปิดประตูด้วยเปิดประตูด้วยก่อนพี่
ขึ้นสูงประตูรีโมทนะครับของลูกค้า เสียงเงียบเลย เงียบกิ๊บเลยครับล้อใหม่ลูกปืนใหม่ทุกอย่างโซ่ประคองล้อประคองทุกอย่างตามสูตรของช่างเจมเลยครับ สูตรของทางร้านเรานิ่มนะครับเงียบนิ่มแล้วก็ลื่น รับประกันเลยครับประตูรั้วของช่างเจมเนี่ย อ่าเนี่ยครับเป็นประตูรีโมทนะครับของลูกค้า รีโมทก็ค่อนข้างจะใช้มานานแล้วครับผมก็เวลาปิดนี่มันก็จะกระตุกหน่อยครับเนี่ยเนี่ยจึ๊ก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 เนี่ยครับเออมันเป็นปกตินะครับไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประตูนะครับผมเป็นที่ตัวของมอเตอร์ของรีโมทนะครับ อันนี้ก็เราก็มาดูเอ่อประตูครับนี่ประตูด้านในด้านในที่เราทำไม้ให้ใหม่แล้วก็ทำสีให้ใหม่ ก็ใส่ล็อกเข้าไปเนี่ยครับ ล็อกจากด้านในนะครับเปิดได้ ปิดเปิดได้ แต่หนักเอาการอยู่ครับแต่ว่าใช้ได้อยู่ครับหนักแต่ว่าพอมีน้ำหนักมืออยู่แต่ว่าก็ก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมครับก็จับใส่กรอนซะแล้วก็ใส่หูช้างด้านนอกให้เขาซะเนี่ยครับ เนี่ยครับด้านนอกก็เป็นหูช้างให้เขาอ่านี่ก็เก็บงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าน่ารักมากครับนิสัยดีมากเลยครับลูกค้า อ่านี่ครับ นี่ก็เป็นประตูที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ภาพนิ่งนะครับผม สวยงามครับ ระยะห่างประมาณสักสามสี่มิลนะครับระยะห่างของแผ่นนะครับผมที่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 เราทำให้ลูกค้าเจ้านี้นะครับ ก็ก็ออกมาสวยเลยนะครับสวยใช้ได้เลยสวยสวยมากเลยแหละครับไม่ใช้ได้เลยครับผมช่างเจมก็ชอบอยู่เหมือนกันนี่
ฝากทริคดีๆนะครับผมไอตัวนี้เป็นบูชประคองของประตูนะครับผมบานเลื่อนหน้าบ้านรั้วประตูหน้าบ้านนะครับจะมีบูชประคองอยู่สองตัวสามตัวแล้วแต่สูตรนะครับตัวนี้ก็มีผลเยอะนะครับเช็คตัวนี้ด้วยว่าลูกปืนเสียไหมว่าบูชประคองล้มไหมหักไหม หลวมไหมเนี่ยครับเสียงก็มาจากบูชประคองตัวนี้นะครับผมเสียงดัง เช็คตรวจสอบให้ดีนะครับตัวนี้สำคัญนะครับผมถ้าตัวนี้หักเสียปุ๊บตกเลยนะครับประตูล้มใส่เด็กนี่ตายได้เลยนะครับผมอันตรายมากเลยนะครับ อ่าครับบูชประคองตัวนี้นี่ครับถ้า เสื่อมหรือมีปัญหาก็เปลี่ยนนะครับผมหล่อลื่นอ่าไม่งั้นถ้ายังดีก็หล่อลื่นครับแล้วอีกอย่างนึงคือล้อนะครับผมล้อ ล้อก็ตรวจเช็คแล้วก็ดูลูกปืนนะครับมันจะมีล้อลูกปืนอยู่ด้านในก็หยอดน้ำมัน ตัวนี้ก็ปัญหาหลักๆก็คือถ้าล้อตายหรือลูกปืนแตกก็มีเสียงดังเลื่อนยากนะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมตรวจเช็คแค่สองอย่างนี้ก็พอแล้วครับผม ประตูหลักๆก็มาอยู่ที่สองอย่างเนี่ยครับที่จะทำให้ประตูลื่นแล้วก็ใช้งานง่าย ที่สุดก็ตรงนี้แหละครับ อ่าครับผม ก็ฝากทิปดีๆ อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับตรวจเช็คเพื่อประตูบ้านของเราจะได้ใช้งานได้ยืนยาวๆนะครับผม อ่าครับ ก็ตอนนี้ก็ช่างเจมส์ขอฝากร้านด้วยนะครับผมสนใจติดต่อช่างเจมส์ได้และเพจเหล็กดัดมุ้งลวดเชียงใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจของเอ่อช่องของ Ironjames Channel ด้วยนะครับวันนี้ช่างเจมส์ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ